สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พามาเก็บดอกอัญชัน นี่ อันนี้จะเอาไปกินกับน้ำพริก น้ำพริก ปลาทู อร่อยนะ ใครที่ยังไม่เคยเอาไปกินน่ะ จะเอาไปหมักผมก็ได้นะ แล้วแต่ หมักผมแล้วก็ป้องกันผมงอกนะจ๊ะ แต่งอกแล้วไม่แน่ใจ <laughs> ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บานบุรียีสุนขจานประดูพุทธสอนพระพึงงอนไก่พิกุลควรปอง งามทานตะวันรัก อ้าว รักเรกาหลงพยงพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติอาเซียม นะหน้าบ้านเราเราเป็นคนมาโรยไว้เองอ่ะ นี่ มองเนี่ย มีทั้งอัญชันซ้อนอัญชันเดี่ยว อ่ะโอ๊ยตายแล้วพี่หอยทาก อันนี้อันนี้เรามาเก็บหน้าบ้าน เพราะว่าเรามาโรยไว้เอง เนี่ยเอาเอาเม็ดแก่ๆเนี่ยเดี๋ยวเม็ดแก่ๆเขาร่วงมาเดี๋ยวก็ หล่นมาเต็มไปหมด นี่เป็นต้นอะไรเนี่ย ลูกว่าเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวจิกดูสิ อืมลูกว่า ยอดเขาอ่อนๆนี่กินกันพริกได้นะ ลูกว่าเนี่ย นกนกนกพาปลูกไง นกไปจิกกินลูกว่าที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาขี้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 แล้วก็จะเกิดเต้ไปหมดเลย เนี่ยเราเป็นคนมาโรยไว้เอง เดี๋ยวเอามาโรยอยู่แถวๆนี้นี่นมแมว ไม่ใช่ กัญชาแมว นะ หน้าบ้านเราจะมีกัญชาแมว อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรนะเนี่ย แต่เราไม่รู้จัก เนี่ย เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม เห็นไหม พามาเก็บ อัญชัน เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นด้วยเนี่ย เดี๋ยวจบคลิปแล้วก็ต้องถ่ายคลิปสั้นนะจ๊ะทุกคน เราจะต้องทำคลิปสั้นจะลงช่องไหนสามสี่ช่องลงเถอะเก็บไว้ สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเรา เออเหนื่อยๆก็อัดคลิปสั้นสั้นๆไปสองสามสี่นาที พักผ่อน <laughs> นะจ๊ะ ไม่ต้องซีเรียสพอถึงเวลาเดี๋ยวพวกเราก็ต้องหยุดพักกันนะ เมื่อถึงเวลา พวกเราก็ต้องหยุดพักกัน เพื่อดูแลสุขภาพ ในวัยชรานะจ๊ะ ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ